โยโยโย โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับอ่ะแล้วก็ทักทายเป็นแฟนทาง TikTok ด้วยนะครับ Soccer เค แอล เอ็น ย้ำว่าเดี๋ยวคืนวันนี้เวลา สองทุ่มนะครับก่อนเข้าเกมประมาณ สิบห้า นาทีประมาณสัก หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า นาทีเนี่ยติดตามทางหน้าเพจคลึงลูกหนังนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่ห้อง Live Score ของ True Sport ครับไปพากเกม West Ham กับ แมน ยู นะครับสดๆไปด้วยกัน สอง ชั่วโมงเต็มๆครับมีภาคมันๆแล้วก็ตัดสลับไฮไลท์ให้ได้ติดตามกันในจังหวะสำคัญๆนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลา ห้าทุ่มเกาโชเซดาอิตาลีครับลาซิโอจะเปิดบ้านเจอกับกายารีลาซิโอเนี่ยมีหกแต้มจากการชนะสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกแพ้เอซีมิลานไปศูนย์ต่อสองลงเล่นในยูโรปาลีกนะครับบุกไปแพ้กาลาตาสรายไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับคือเอาง่ายๆว่าเกมที่แพ้กาลานี่ก็จัดเต็มพอสมควรครับแต่ว่าก็มีผู้เล่นบางคนได้พักนะครับทั้งเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชได้พักในเกมยุโรปรวมไปถึงเปโดรครับแนวรุกก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในคืนวันนี้ครับร่วมกับพวกลุยส์อาร์เบโตลูคัสเลวาเฟลิเป้แอนเดอร์สันนะครับหน้าเป้าจะเป็นชิโร่อิมโมบิเล่เหมือนเดิมฝั่งของทีมชาวเกาะกายารีออกสตาร์ทแย่มากนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองมีแค่แต้มเดียวครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเจนัวไป สองสาม นะครับปัญหาคือเควินซอสมันนะครับตัวใหม่ที่ยืมมานี่ไปเจ็บนะครับทำให้กลางนี่ยวบเลยครับตัวหลักๆก็จะมีรัสวานมารินนะครับคู่หน้าเป็นบาเดเกดาเล่นกับเจ้าเปโดรครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันลาซิโอเอาชนะไปกลับเลยนะครับเกมในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองศูนย์ แล้วถ้าไปดู head to head เจอกันมา สิบสี่ นัดหลังสุดในลีกไม่น่าเชื่อครับลาซิโอชนะ สิบเอ็ด แล้วเสมอแค่ สาม เกมนะครับเอาง่ายๆว่าเป็นบอลแพ้ทางจริงๆนะครับคือกายารี่เจอลาซิโอทีไรโดนทุกทียิ่งกายารี่ออกสตาร์ทมา สาม นัดฤดูกาลนี้โดนไป เก้า ประตูเกมรับยุ่ยมากนะครับดังนั้นเกมนี้ชัวร์ครับไม่ต้องคิดเยอะครับลาซิโอหนึ่งประตูยืนพื้นมีแน่ไปลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์ลาซิโอเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย